เอาโฟนผู้ใดแห้งหลายน่ะมา
เดี๋ยว
ผู้ใด
แม่
ได้
แม่ถือหรือพี่ยาถือพี่ยาพี่ตาพี่ยาไม่ต้องยกกับเพื่อนหรอก
หรือว่าจะมายกด้วย
แม่แซมนั่งค่ะแม่แซมตัวเล็ก
เอาเกิดเที่ยวใส่ เกือบไปเที่ยวเตะอ่ะ
เกือบ
โอ้คุณ
ว่ามันยุสั้นบ่
กว่าใส่
โอ้ แม่แต่โอ้โหแข็งแรงมากครับคุณแม่
โอ้ยพี่แซมมายกของหนักไปโอ้ยแซมยกของหนักโอ้ยเราไปยกนางแม่
โอ้ผู้จัดการบัดนี้ละ ออกกำลังกายเนาะ
อยากคายนะ
ไม่นกขึ้นมาแบบผม
เราจะได้ถอยรถคันนี้มาชนใส่กันแล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวใน รถตู้ออกแล้วเนาะเดี๋ยวหนูให้รถอันเนี้ยหันหน้าไปด้านนี้แล้วก็ถอยหลังเข้าใส่กันเลยน่าจะเร็วกว่า
เด่นสบายกว่ามุ
แต่งานถ่ายคลิปดิ
ได้คลิป
นี่จ้าคนสมัครกับมึงอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้ากรวินคลินิกจ้า พี่หนุ่ม
น่าจะได้บินไปมอบนะนี่
ก็มอบอยู่มันมีเสียง
ครับนี่ครับที่สถานที่มอบนะครับ
สถานที่เราจะไปมอบนะคะ เป็นโรงเรียนที่ตอนนี้อยู่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะคะ ที่เดือดร้อนและต้องการได้รับความช่วยเหลือด่วนที่สุดเลยนะคะ ก็คือแบบว่าเบิ่งของเรียนเขาเมื่อกี้หรอ
อืมน้ำท่วม
ใช่แบบ เนี่ยค่ะ ดูน้ำระดับน้ำในโรงเรียนเขา ตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเดือดร้อนมากๆนะคะ พี่น้องคะ ก็เดี๋ยวเราจะไป กันนะคะ น่าจะวันที่หกเราขอดูอีกรอบนึงว่าจะไปได้วันไหน แต่จะไปให้เร็วที่สุดนะคะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็นของก็จะยังยังยังเหลือเรื่องเงินเงินที่เราจะไปมอบถึงเอเชียงอะไรนะ เชียงรายอำเภอเถิง เต็มมั้นี่
อีกหน่อยเดี๋ยวเต็มรถ หามึงอยู่ก่อนก่อน มาเก็บภาพได้ เก็บอะไรฉันไลฟ์สด
ไม่ไม่เอาเอากล้องฉันหน่อย ฟังนะ ทุกคนมาเก็บภาพกันครับ
เฮ้ยภาพไปเด้อไม่ได้
ไปลูกไปลูก ไปไปลูกไป
ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสอง เอ อ้าว
เดี๋ยวสรุปให้ฟัง เดี๋ยวสรุปให้ฟังพี่น้องเดี๋ยวจะไปมอบเงินที่
โอ้ย
ตอนนี้ ตอนนี้สาวบ้านลงเข็มเราเรื่องของแล้ว เวลาผู้ชายมาเข้าประตูนี้ อันนี้เข้าประตูนี้บ้านพี่มดดำไง
อันนี้อันนี้เลือกได้แล้วมั้นี่
เข้าฝั่ง
คือเราจะได้ไม่ต้อง
อีโกกีมันก็จอดรถมานี่มันประตูมันเขาแงกคนนี้เลย
ไม่อย่างที่ย่างพุ่น
ชัดของหลัง
บอกบุ้ยผู้ใดแม่บ่เลือกซ้ำผมดอกผมจะอยู่ในน้ำนี่
แต่ขอร้องว่าตรงนี้
ฮิปมีแต่ฮิปโปด้วยในน้ำเด้อ
ขอร้องว่าตรงนี้ห้ามมีคนอยู่นะคะข้างหน้านี้ห้ามมาดูกันอยู่โซนใครโซนเรา
เมนูกันสิ อีกรัง มอไซค์อีกรังเลยเป็นส่วนตัวเลย
รังหนึ่งที่สนองเดือนหน้าสนองน้อยเดือนงาม
เออ
เราจะคุยงานกันต่อ
โอเคนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวห้องมาอัปเดตกันนะครับเดี๋ยววันไหนเราไปมอบเงินที่ภาคเหนือเราจะบอกอีกทีนึงนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณทุกการบริจาคขอบคุณทุกยอดขอบคุณทุก แบรนด์ที่มาช่วยเหลือกัน วันนี้ก็มาสมทบห้าพันแปดพันเนาะเยอะอยู่นะ bye bye เดี๋ยวเราประชุมงานกันต่อ อี พี ยี่สิบเจ็ดเราติดตามวันนี้น่าจะได้รู้เรื่องกันแล้วนะครับผมช่วงเย็นเดี๋ยวผมจะบอกว่า อี พี ยี่สิบเจ็ดคืออะไร บอกว่ามาว้าวว้าวว้าวแน่นอนจ้า